สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนที่ 51 จุดเริ่มต้นของชื่อเสียง หลังจากที่ร้านอาหารของลี่เอ๋อเปิดตัวได้สักระยะหนึ่งชื่อเสียงของอาหารและผักผลไม้ของเธอก็เริ่มขจรไกลไปในวงกว้างไม่เพียงแต่คนในหมู่บ้านหลีเกอร์เท่านั้นแต่ยังมีผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงและนักเดินทางที่ผ่านทางต่างก็แวะเวียนมาชิมอาหารและซื้อผักของเธออย่างไม่ขาดสาย ได้ยินว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากต้องมาลองหน่อยแล้ว ผักสดๆแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เสียงชื่นชมจากลูกค้าทำให้ลี่เอ๋อรู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างมากเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าอาหารและผักที่เธอปลูกด้วยความใส่ใจจะได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้คนมากมายขนาดนี้ วันหนึ่งมีกลุ่มนักเดินทางจากเมืองใกล้เคียงเดินทางมาที่ร้านอาหารของลี่เอ๋อพวกเขาแต่งกายภูมิฐานและมีท่าทางที่บ่งบอกว่าเป็นผู้มีฐานะ ได้ยินว่าร้านนี้มีอาหารรสเลิศข้าขอสั่งอาหารแนะนำของร้านเจ้าชายคนหนึ่งในกลุ่มกล่าว ลี่เอ๋อยิ้มแย้มแจ่มใสและแนะนำอาหารจานเด็ดของร้านเธอให้พวกเขา อาหารร้านท่านอร่อยมากจริงๆชายคนนั้นกล่าวชมหลังจากที่ได้ลิ้มลองข้าไม่เคยกินอาหารที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย ขอบพระคุณมากเจ้ากะลี่เอ๋อตอบด้วยความสุภาพ ข้าอยากจะสั่งอาหารของท่านไปจัดงานเลี้ยงที่บ้านของข้าไม่ทราบว่าท่านรับทำหรือไม่ ลี่เอ๋อตื่นเต้นกับคำถามนั้นรับทำเจ้ากะยินดีเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลี่เอ๋อได้มีโอกาสทำอาหารให้กับคนจากนอกหมู่บ้านมากขึ้น ชื่อเสียงของเธอเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างและมีผู้คนจากเมืองใกล้เคียงเดินทางมาที่ร้านอาหารของเธอมากขึ้นเรื่อยๆข้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองด้วยความมุ่งมั่น ตอนที่ 52 โอกาสใหม่ในเมือง ความสำเร็จของร้านอาหารในหมู่บ้านทำให้ลี่เอ๋อเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการขยายกิจการของเธอเธอคิดว่าหากเธอสามารถเปิดร้านอาหารในเมืองใหญ่ได้จะมีผู้คนจำนวนมากขึ้นที่ได้ลิ้มลองอาหารของเธอและนั่นอาจนำมาซึ่งความมั่งคั่งและชื่อเสียงที่มากยิ่งขึ้น ข้าจะลองไปเปิดร้านอาหารในเมืองดูลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง อย่างไรก็ตามการตัดสินใจที่จะไปเปิดร้านอาหารในเมืองใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายลี่เอ๋อไม่เคยไปเมืองมาก่อนและเธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างที่นั่น ข้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสิ่งลี่เอ๋อบอกตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองที่เธอสนใจจะไปเธอสอบถามผู้คนที่เคยไปเมืองและอ่านหนังสือเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ในเมือง เมืองหลวงอันหนิงเป็นเมืองที่ใหญ่และเจริญรุ่งเรืองมากลี่เอ๋อพึมพำขณะอ่านหนังสือ แต่ก็ว่ากันว่าการแข่งขันในเมืองก็สูงมากเช่นกัน ลี่เอ๋อไม่ย่อท้อเธอตัดสินใจที่จะไปสำรวจเมืองด้วยตัวเองเพื่อดูว่ามีโอกาสทางธุรกิจสำหรับเธอหรือไม่ ข้าจะไปดูด้วยตาของข้าเองลี่เอ๋อประกาศก้อง เธอเตรียมตัวสำหรับการเดินทางและบอกลาครอบครัวด้วยความรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวล ข้าจะกลับมาพร้อมกับข่าวดีลี่เอ๋อให้สัญญา พ่อและแม่ของลี่เอ๋ออวยพรให้เธอเดินทางปลอดภัยและเสี่ยวเป่ากับเสี่ยวฮวาก็โบกมือลาพี่สาวด้วยความอาลัย พี่ลี่เอ๋อต้องรีบกลับมานะขอรับเสี่ยวเป่ากล่าว พวกเราจะรอพี่อยู่ที่นี่เสี่ยวฮวาเสริม ตอนที่ 53 การตัดสินใจครั้งสำคัญ หลังจากที่ได้ไปสำรวจเมืองและได้รับรู้ถึงโอกาสทางธุรกิจที่นั่นลี่เอ๋อก็ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเธอต้องเลือกว่าจะอยู่ต่อไปที่หมู่บ้านที่คุ้นเคยหรือจะก้าวไปสู่โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน ลี่เอ๋อใช้เวลาหลายวันในการคิดทบทวนถึงข้อดีและข้อเสียของแต่ละทางเลือกเธอปรึกษาหารือกับพ่อแม่และเพื่อนสนิทของเธอเพื่อขอคำแนะนำและความคิดเห็น ถ้าข้าไปเปิดร้านอาหารในเมืองข้าก็จะมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงและร่ำรวยได้มากขึ้นลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง แต่ข้าก็ต้องจากครอบครัวและเพื่อนๆไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าไม่อยากทำเลย ลี่เอ๋อรู้ว่าการไปเมืองใหญ่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่หากเธอประสบความสำเร็จเธอก็จะสามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้นได้อย่างมากแต่หากล้มเหลวเธอก็อาจจะสูญเสียทุกอย่างที่เธอสร้างมา ข้าต้องชั่งน้ำหนักให้ดีลี่เอ๋อบอกตัวเอง ข้าต้องคิดถึงผลที่จะตามมาต่อครอบครัวของข้าด้วย พ่อและแม่ของลี่เอ๋อสนับสนุนให้เธอทำตามที่ใจปรารถนาพวกท่านเชื่อมั่นในความสามารถและความกล้าหาญของลูกสาว พ่อกับแม่จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรพ่อกล่าวให้กำลังใจ ใช่แล้วลูก พวกเราจะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า แม่เสริม เพื่อนสนิทของลี่เอ๋อก็สนับสนุนให้เธอไปเมืองเช่นกันพวกเขาเชื่อว่าลี่เอ๋อมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่เธอตั้งใจจะทำ เจ้าเก่งและมีความสามารถมากลี่เอ๋อเพื่อนคนหนึ่งกล่าว ข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำได้อีกคนเสริม ลี่เอ๋อรู้สึกซาบซึ้งใจกับความรักและการสนับสนุนที่เธอได้รับจากคนรอบข้างแต่นั่นก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจของเธอยากขึ้นไปอีก ข้าไม่อยากทำให้พวกท่านผิดหวังลี่เอ๋อพึมพำ ในที่สุดลี่เอ๋อก็ตัดสินใจที่จะทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจเธอเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าและเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆในเมืองใหญ่ ข้าจะไปเมืองลี่เอ๋อประกาศก้องด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะไปสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมสำหรับครอบครัวของข้า ตอนที่ 54 การเตรียมตัวสู่เมืองใหญ่ เมื่อตัดสินใจที่จะไปเปิดร้านอาหารในเมืองใหญ่แล้วลี่เอ๋อก็เริ่มเตรียมตัวอย่างจริงจังเธอรู้ว่าการเดินทางไปเมืองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและเธอต้องเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น อย่างแรกที่ลี่เอ๋อทำคือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเมืองที่เธอจะไปเธอสอบถามผู้คนที่เคยไปเมืองและอ่านหนังสือเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองเพื่อให้เข้าใจถึงวัฒนธรรมประเพณีและกฎหมายต่างๆของเมืองนั้น ข้าต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองนั้นลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ข้าจะได้ไม่ถูกใครหลอกเอาได้ ลี่เอ๋อยังเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางเธอทำอาหารแห้งและน้ำดื่มให้เพียงพอและจัดเตรียมเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นอื่นๆข้าต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมลี่เอ๋อบอกตัวเอง ข้าจะได้ไม่ต้องลำบากระหว่างทาง นอกจากเรื่องส่วนตัวแล้วลี่เอ๋อยังเตรียมความพร้อมในด้านธุรกิจด้วยเธอคิดถึงเมนูอาหารใหม่ๆที่จะนำไปขายในเมืองและวางแผนการตลาดเพื่อดึงดูดลูกค้า ข้าต้องมีอาหารที่อร่อยและไม่เหมือนใครลี่เอ๋อพึมพำ ข้าถึงจะสามารถแข่งขันกับร้านอาหารอื่นๆในเมืองได้ ลี่เอ๋อยังเตรียมเงินทุนสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจในเมืองเธอคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างรอบคอบและพยายามหาทางลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ข้าต้องใช้เงินอย่างประหยัดลี่เอ๋อบอกตัวเอง ข้าถึงจะมีเงินเหลือพอสำหรับลงทุนในสิ่งอื่นๆเมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วลี่เอ๋อก็บอกลาครอบครัวและเพื่อนๆด้วยความรู้สึกทั้งตื่นเต้นและอาลัยอาวรณ์ ข้าจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จลี่เอ๋อให้สัญญา พวกเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ พ่อและแม่ของลี่เอ๋ออวยพรให้เธอเดินทางปลอดภัยและเสี่ยวเป่ากับเสี่ยวฮวาก็ให้กำลังใจพี่สาวด้วยความรัก พี่ลี่เอ๋อสู้ๆนะขอรับเสี่ยวเป่าตะโกนพวกเราจะรอพี่อยู่ที่นี่เสี่ยวฮวาเสริม ลี่เอ๋อยิ้มให้ครอบครัวของเธอแล้วออกเดินทางสู่เมืองใหญ่ด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ตอนที่ 55 การเดินทางและการผจญภัยเล็กๆการเดินทางไปยังเมืองหลวงอันหนิงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ลี่เอ๋อคิดหนทางยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่คอยทดสอบความอดทนของเธอ ลี่เอ๋อออกเดินทางพร้อมกับเกวียนเล่มเล็กที่บรรทุกสัมภาระและเสบียงเธอจ้างชายชราผู้หนึ่งให้เป็นสารถีนำทางเนื่องจากไม่คุ้นเคยเส้นทางสองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนาเขียวขจีและหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งเรียงรายชาวบ้านที่พบเห็นต่างมองมาที่ลี่เอ๋อด้วยความสงสัยใคร่รู้ เด็กตัวแค่นี้จะไปไหนกันนะคงจะไปเยี่ยมญาติมั้ง เสียงซุบซิบทำให้ลี่เอ๋อรู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่เธอก็พยายามไม่สนใจและมุ่งมั่นเดินทางต่อไป เมื่อเข้าสู่เขตป่ารกทึบแสงแดดที่เคยส่องจ้าก็เริ่มริบหรี่ลงความเงียบสงัดเข้าปกคลุมมีเพียงเสียงล้อเกวียนบดไปบนพื้นดินและเสียงร้องของสัตว์ป่าเป็นระยะลี่เอ๋อรู้สึกวังเวงและเริ่มคิดถึงครอบครัว ข้าจะกลับไปพร้อมกับความสำเร็จให้ได้ลี่เอ๋อให้กำลังใจตัวเองและก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ จนกระทั่งเมื่อถึงทางแยกแห่งหนึ่งสารถีก็หยุดเกวียน มีอันใดหรือลุงลี่เอ๋อถามด้วยความสงสัย ข้างหน้ามีสองทางทางหนึ่งเป็นทางลัดแต่เปลี่ยวและอันตราย อีกทางอ้อมกว่าแต่ปลอดภัยกว่าเจ้าจะไปทางไหน ลี่เอ๋อรุ่นคิดอย่างหนักทางลัดย่อมประหยัดเวลาแต่ก็เสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากับโจรป่าหรือสัตว์ร้าย ส่วนทางอ้อมแม้จะปลอดภัยกว่าแต่ก็ทำให้การเดินทางล่าช้า ข้าขอเลือกทางอ้อมลี่เอ๋อตัดสินใจในที่สุดข้าไม่อยากเสี่ยงอันตราย สารถีพยักหน้าเข้าใจและบังคับเกวียนไปตามทางที่ปลอดภัยกว่า ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับนักเดินทางกลุ่มหนึ่งที่กำลังพักผ่อนริมลำธารพวกเขาเชื้อเชิญลี่เอ๋อและสารถีให้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันลี่เอ๋อได้พูดคุยกับพวกเขาและได้รับฟังเรื่องราวต่างๆมากมาย โลกภายนอกกว้างใหญ่กว่าที่ข้าคิดไว้เยอะเลยลี่เอ๋อรำพึงกับตัวเอง การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงอุปสรรคแต่ก็มีมิตรภาพและความช่วยเหลือจากผู้คนที่ไม่คาดฝันเช่นกันลี่เอ๋อเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ในที่สุดเมื่อแสงตะวันสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าลี่เอ๋อก็มองเห็นแสงไฟระยิบระยับของเมืองอันหนิงอยู่เบื้องหน้าหัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความหวัง ข้ามาถึงแล้วลี่เอ๋อเอ่ยกับตัวเอง ตอนที่56ก้าวแรกในเมือง ในที่สุดลี่เอ๋อก็เดินทางมาถึงเมืองอันหนิงจนได้แสงสีทองของเมืองหลวงส่องสางไหวราวกับอัญมณีตระการตาจนทำให้ลี่เอ๋อรู้สึกราวกับอยู่ในความฝัน นี่คือเมืองหลวงที่ข้าใฝ่ฝันถึง ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองด้วยความตื่นเต้นระคนประหม่าเมืองอันหนิงใหญ่โตและวุ่นวายกว่าหมู่บ้านหลีเกอร์ที่เธอจากมามากนักผู้คนเดินขวักไขว่รถราสัญจรจอแจและตึกรามบ้านช่องสูงเสียดฟ้าจนแทบจะบดบังแสงอาทิตย์ ทุกอย่างดูแปลกตาไปหมด ลี่เอ๋อสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อเรียกความกล้าหาญจากนั้นก็เริ่มมองหาที่พักสำหรับค้างคืนแห่งแรกในเมืองเธอเดินไปตามถนนสายหลักพลางสังเกตป้ายประกาศและสอบถามชาวบ้านถึงโรงแรมหรือโรงเตี๊ยมราคาไม่แพงนัก จนกระทั่งในที่สุดเธอก็ได้พบกับโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดูสะอาดสะอ้านและราคาพอสมควรลี่เอ๋อตัดสินใจเข้าไปติดต่อห้องพัก ข้าต้องการห้องพักสำหรับหนึ่งคนลี่เอ๋อบอกกับเจ้าของโรงเตี๊ยม พักกี่คืนล่ะหนูเจ้าของโรงเตี๊ยมถามกลับ ข้ายังไม่แน่ใจเจ้ากะอาจจะหลายวันหน่อย ได้ห้องพักบนชั้นสองว่างอยู่พอดีคืนละ20 อีแปะ ลี่เอ๋อตกลงรับห้องพักนั้นด้วยความดีใจเธอจ่ายเงินให้เจ้าของโรงเตี๊ยมและขึ้นไปยังห้องพักของตน ห้องพักเรียบง่ายแต่สะอาดมีเตียงนอนโต๊ะเก้าอี้และหน้าต่างบานเล็กๆที่มองเห็นวิวเมืองลี่เอ๋อวางสัมภาระลงและถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในที่สุดข้าก็มีที่ซุกหัวนอนแล้ว อย่างไรก็ตามลี่เอ๋อรู้ดีว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของเธอเธอยังมีภารกิจที่สำคัญกว่านั้นนั่นคือการหาทำเลที่เหมาะสมสำหรับเปิดร้านอาหารของเธอ ลี่เอ๋อตัดสินใจออกสำรวจเมืองในวันรุ่งขึ้นเธอเดินไปตามถนนสายต่างๆสังเกตย่านการค้าตลาดและสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน ข้าต้องหาร้านที่คนเยอะๆและเดินทางสะดวก ลี่เอ๋อจดบันทึกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับค่าเช่าราคาอาหารและจำนวนคู่แข่งในแต่ละย่านเธอต้องการหาร้านที่สามารถดึงดูดลูกค้าได้มากที่สุดและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่การค้นหาทำเลที่เหมาะสมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่าเช่าในเมืองอันหนิงแพงมากและทำเลที่ดีๆก็มีคนจับจองไปหมดแล้วลี่เอ๋อรู้สึกท้อแท้เล็กน้อย ข้าจะทำอย่างไรดี แต่แล้วในขณะที่กำลังเดินอย่างไร้จุดหมายลี่เอ๋อก็บังเอิญไปพบกับตรอกเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดูเงียบสงบแต่ก็มีผู้คนเดินผ่านไปมาอยู่บ้าง ตรอกนี้ดูน่าสนใจดี ลี่เอ๋อลองเดินเข้าไปสำรวจและก็พบว่ามีอาคารไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่งที่ประกาศให้เช่าอาคารหลังนี้แม้จะดูเก่าไปสักหน่อยแต่ก็มีขนาดพอเหมาะและค่าเช่าก็ไม่แพงมากนัก ที่นี่แหละ ลี่เอ๋อตัดสินใจเช่าอาคารหลังนี้ทันทีเธอรู้สึกเหมือนโชคเข้าข้างเธอและเชื่อมั่นว่าเธอจะสามารถสร้างร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จได้ในสถานที่แห่งนี้ ตอนที่ 57 ความท้าทายในเมืองใหญ่ เมื่อลี่เอ๋อตัดสินใจที่จะเปิดร้านอาหารในเมืองใหญ่เธอก็ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเจอมาในชีวิตเมืองหลวงอันหนิงไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ที่ใหญ่กว่าหมู่บ้านหลีเกอร์เท่านั้นแต่ยังเป็นโลกอีกใบที่มีกฎเกณฑ์และการแข่งขันที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง อย่างแรกเลยคือเรื่องของค่าใช้จ่ายทุกอย่างในเมืองมีราคาสูงลิ่วไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าที่พักค่าอาหารหรือค่าวัตถุดิบในการทำอาหารลี่เอ๋อต้องใช้เงินอย่างประหยัดและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถอยู่รอดในเมืองนี้ได้ ข้าต้องหาเงินให้ได้มากกว่าที่เคยลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง นอกจากเรื่องเงินทองแล้วลี่เอ๋อยังต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากร้านอาหารอื่นๆในเมืองมีร้านอาหารมากมายที่มีสไตล์และรสชาติอาหารที่หลากหลายแต่ละร้านต่างก็พยายามดึงดูดลูกค้าด้วยกลยุทธ์ต่างๆนานา ข้าต้องหาจุดเด่นที่ทำให้ร้านของข้าแตกต่างจากร้านอื่นๆลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อต้องพยายามสร้างชื่อเสียงให้กับร้านอาหารของเธอและดึงดูดลูกค้าให้มาลองชิมอาหารของเธอให้ได้มากที่สุด เธอต้องคิดค้นเมนูอาหารที่ร่อยและไม่เหมือนใครและให้บริการลูกค้าด้วยความเป็นกันเองและเอาใจใส่ แต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับลี่เอ๋อคือการปรับตัวเข้ากับสังคมเมืองผู้คนในเมืองมีวิถีชีวิตและความคิดที่แตกต่างจากชาวบ้านในหมู่บ้านหลีเกอร์ลี่เอ๋อต้องเรียนรู้กฎเกณฑ์ทางสังคมใหม่ๆและทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมที่หลากหลาย ข้าต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้คนในเมืองนี้ลี่เอ๋อบอกตัวเอง ลี่เอ๋อยังต้องระวังตัวจากผู้คนที่อาจจะมาหลอกลวงหรือเอาเปรียบเธอในเมืองใหญ่มีผู้คนมากมายที่พร้อมจะฉวยโอกาสจากความไม่รู้ของผู้อื่นลี่เอ๋อต้องฉลาดและรอบคอบเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของพวกเขา ข้าต้องระวังตัวให้ดีลี่เอ๋อย้ำกับตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายแต่ลี่เอ๋อก็ไม่ย่อท้อเธอมีความมุ่งมั่นและความกล้าหาญที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคและสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมสำหรับตัวเองและครอบครัวของเธอ ข้าจะทำให้สำเร็จให้ได้ลี่เอ๋อประกาศก้อง ตอนที่ 58 การปรับตัวและเรียนรู้กฎเกณฑ์ การใช้ชีวิตในเมืองอันหนิงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลี่เอ๋อเธอต้องเผชิญหน้ากับความแตกต่างมากมายในทุกๆด้านทั้งวิถีชีวิตผู้คนภาษาพูดและกฎระเบียบต่างๆที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่างแรกเลยคือเรื่องของภาษาพูด ผู้คนในเมืองอันหนิงใช้ภาษาและสำเนียงที่แตกต่างจากชาวบ้านในหมู่บ้านหลีเกอร์แม้ว่าลี่เอ๋อจะพอฟังเข้าใจบ้างแต่ก็ยังมีหลายคำและหลายวลีที่เธอไม่คุ้นเคยทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในเมืองนี้ ข้าต้องเรียนรู้ภาษาของพวกเขาให้ได้ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อพยายามตั้งใจฟังผู้คนพูดคุยกันและจดจำคำศัพท์ใหม่ๆที่เธอได้ยินเธอไม่กลัวที่จะถามเมื่อไม่เข้าใจและพยายามฝึกพูดตามให้ถูกต้อง นอกจากเรื่องภาษาแล้วลี่เอ๋อยังต้องเรียนรู้กฎระเบียบและวิถีชีวิตในเมืองซึ่งแตกต่างจากหมู่บ้านหลีเกอร์มากๆผู้คนในเมืองมีชีวิตที่เร่งรีบและให้ความสำคัญกับเวลาและการค้าขายลี่เอ๋อต้องปรับตัวให้เข้ากับจังหวะชีวิตที่รวดเร็วนี้และเรียนรู้ที่จะทำธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ข้าต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนเมืองลี่เอ๋อบอกตัวเอง ลี่เอ๋อสังเกตผู้คนรอบข้างและพยายามเลียนแบบพฤติกรรมของพวกเขาเธอเรียนรู้ที่จะต่อรองราคาสินค้ารู้จักใช้เงินอย่างชาญฉลาดและเรียนรู้ที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง แต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับลี่เอ๋อคือการทำความเข้าใจกับสังคมเมืองซึ่งมีความซับซ้อนและหลากหลายกว่าสังคมในหมู่บ้านหลีเกอร์มากในเมืองใหญ่มีผู้คนจากทุกสารทิศมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมีทั้งคนที่พร้อมจะช่วยเหลือและคนที่พร้อมจะหลอกลวงลี่เอ๋อต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะผู้คนและเลือกคบคนที่ไว้ใจได้ ข้าต้องระวังตัวให้ดี ลี่เอ๋อย้ำกับตัวเอง ลี่เอ๋อพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างแต่เธอก็ระมัดระวังที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปเธอเรียนรู้ที่จะสังเกตผู้คนและใช้สัญชาตญาณของตัวเองในการตัดสินใจว่าใครคือมิตรและใครคือศัตรู แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายแต่ลี่เอ๋อก็ไม่ย่อท้อเธอมีความมุ่งมั่นและความกล้าหาญที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งและปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในเมืองให้ได้ ตอนที่ 59 แสงแห่งความสำเร็จในเมือง หลังจากที่ลี่เอ๋อใช้ความพยายามอย่างหนักในการปรับตัวและเรียนรู้กฎเกณฑ์ต่างๆในเมืองอันหนิงในที่สุดแสงแห่งความสำเร็จก็เริ่มสาดส่องมาที่เธอธุรกิจเล็กๆของเธอเริ่มมีอนาคตที่สดใสขึ้น ด้วยรสชาติอาหารที่เป็นเอกลักษณ์และคุณภาพของวัตถุดิบที่สดใหม่ร้านอาหารของลี่เอ๋อได้รับความนิยมจากผู้คนในเมืองมากขึ้นเรื่อยๆลูกค้าหลายคนติดใจในรสชาติอาหารของเธอและบอกต่อๆกันไปทำให้มีลูกค้าหน้าใหม่แวะเวียนมาที่ร้านของเธอไม่ขาดสาย อาหารของเจ้าอร่อยมากจริงๆนะแม่หนูลูกค้าคนหนึ่งกล่าวชม ใช่ข้าไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนเลยอีกคนเสริม ลี่เอ๋อยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อได้ยินคำชมจากลูกค้าเธอรู้สึกเหมือนความพยายามของเธอไม่สูญเปล่าและเธอได้ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆมาได้สำเร็จ นอกจากรสชาติอาหารที่อร่อยแล้วลี่เอ๋อยังใส่ใจในการบริการลูกค้าเป็นอย่างดีเธอและพนักงานของเธอต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้มและให้บริการอย่างสุภาพและเอาใจใส่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอบอุ่นและประทับใจ ร้านนี้บรรยากาศดีอาหารก็อร่อยแถมคนขายยังใจดีอีกลูกค้าคนหนึ่งกล่าว ข้าจะมาที่นี่บ่อยๆแน่นอนอีกคนเสริม ด้วยความอร่อยของอาหารการบริการที่ดีและบรรยากาศที่อบอุ่นทำให้ร้านอาหารของลี่เอ๋อกลายเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมในเมืองอันหนิง ธุรกิจของเธอเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและมีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย ลี่เอ๋อเริ่มมีเงินทองมากขึ้นและสามารถที่จะซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ดีขึ้นและตกแต่งร้านอาหารของเธอให้สวยงามยิ่งขึ้น ข้าจะทำให้ร้านอาหารของข้าเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งเมืองลี่เอ๋อประกาศก้องด้วยความมุ่งมั่น ลี่เอ๋อยังไม่ลืมที่จะดูแลครอบครัวของเธอเธอกลับไปเยี่ยมพ่อแม่และน้องๆที่หมู่บ้านเป็นครั้งคราวและนำเงินทองไปให้พวกเขาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวของเธอดีขึ้นมาก ขอบคุณมากนะพี่ลี่เอ๋อเสี่ยวเป่าและเสี่ยวฮากอดพี่สาวด้วยความรัก พวกเราภูมิใจในตัวเจ้ามากนะลูกพ่อและแม่ของลี่เอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม ลี่เอ๋อรู้สึกมีความสุขและสมหวัง เธอได้สร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเองและครอบครัวของเธอและเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ตอนที่ 60 เงาอำมหิตกลับมา ชีวิตในเมืองอันหนิงของลี่เอ๋อดำเนินไปอย่างราบรื่นธุรกิจร้านอาหารของเธอเติบโตอย่างต่อเนื่องและครอบครัวของเธอก็มีความสุขและเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนความฝันของเธอเป็นจริงแล้วและเธอได้สร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้กับตัวเองและคนที่เธอรัก แต่แล้วความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อมีข่าวร้ายบางอย่างมาถึงหูของลี่เอ๋อข่าวที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา หวังไทกงหวังเอ้อพวกเขากลับมาแล้ว เสียงของชาวบ้านคนหนึ่งที่วิ่งหน้าตื่นมาบอกข่าวทำให้ลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าเธอไม่เคยคิดเลยว่าคนเหล่านั้นจะกล้าตามมาถึงในเมืองและสร้างความเดือดร้อนให้กับเธอได้อีก พวกมันต้องการอะไรจากข้าอีกลี่เอ๋อพึมพำด้วยความโกรธ ความทรงจำอันเลวร้ายในอดีตหวนคืนมาภาพวันที่เธอและครอบครัวถูกขับไล่ออกจากบ้านอย่างไม่ใยดีและคำพูดดูถูกเหยียดหยามของคนทั้งสองยังคงฝังลึกอยู่ในใจของเธอ ข้าจะไม่ยอมให้พวกมันทำร้ายครอบครัวของข้าอีกลี่เอ๋อประกาศก้อง ลี่เอ๋อตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเธอต้องการรู้ว่าหวังไท่กงและหวังเอ้อมาที่เมืองอันหนิงด้วยจุดประสงค์อะไรและพวกเขากำลังวางแผนการร้ายอะไรอยู่ เธอเริ่มสอบถามชาวบ้านที่พบเห็นคนทั้งสองและสะกดรอยตามพวกเขาไปในที่ต่างๆอย่างลับๆลี่เอ๋อพบว่าหวังไท่กงและหวังเอ้อไม่ได้มาเพียงลำพังพวกเขายังมีลูกน้องติดตามมาด้วยหลายคนและทุกคนก็ดูเหมือนจะมีพิษภัย พวกมันต้องวางแผนอะไรสักอย่างแน่ๆลี่เอ๋อพึมพำด้วยความกังวล ลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนมีอันตรายบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้และชีวิตที่สงบสุขของเธอกำลังจะถูกพายุร้ายพัดกระหน่ำอีกครั้ง ข้าต้องเตรียมตัวรับมือกับทุกสิ่งลี่เอ๋อบอกตัวเอง ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป